วันนี้ก็จะมาสอนแต่งกายหนุมานนะครับ ไปช้าๆไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่1นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ผู้แสดงก็จะสวมสนับเพลานะครับ สวมสนับเพลาเอาเชิงงอนไว้ข้างหน้าหรือข้างๆก็ได้นะครับ จากนั้นผู้แสดงก็เตรียมผ้าพอกเพื่อเตรียมเสริมสะโพกของตัวเอง จัดเก็บสนับเพลาให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ผู้แต่งอ้อมผ้านะครับ หันด้านสีทองออกด้านนอกนะครับ จับผ้าให้เท่ากันจากนั้นจับจีบด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ให้ผู้แสดงหันหลังกะระยะชายผ้าให้ด้านล่าง อยู่ระนาบ ข้อพับพอดีเลยมานิดนึงนะครับ จับ3จีบเย็บเป็นแนวนอนนะครับ จากนั้นก็ไล่จีบจากด้านหลัง จับด้านข้างนะครับ ให้ผู้แสดงจับไปข้างหน้า สาวจีบด้านหน้า ดึงจีบด้านทั้งสองข้างขึ้นนะครับ จากนั้นก็ไล่ใหม่ นะครับ อ้อมไปด้านหลังดึงผ้าข้างล่างลงนะครับ พยายามให้หางเหลือปีกไว้นะครับ จากนั้นมัดเชือกไว้รอบที่1จัดทรงจีบทั้ง3จีบให้เรียบร้อยนะครับ ดึงผ้าขอบสะโพกให้ตึงนะครับ ดึงจีบทั้ง3จีบถ้ากลัวหลุดก็เย็บเลยเพื่อความแน่นหนาเพราะว่าหนุมานเขาจะมีบทบาทที่เยอะนิดหนึ่งนะครับ จับจีบนะครับ การจับจีบระวังอย่าให้ขึ้นไปสูงเกินหรือจีบสั้นเกิน จีบตั้ง เราจะจับเป็นจีบนอน ถ้าดูง่ายๆเราจะดูตามผ้าพอกนะครับ จากนั้นก็ แกะเชือกแล้วก็มัดอีกทีหนึ่งไล่จากข้างหลังให้ผ้าตึงนะครับ เวลาย่อผ้าจะไม่หย่อน จากนั้นใส่หางนะครับ วางหางแล้วให้ผู้แสดงมัดไว้กับปมด้านหน้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะใส่ปิดก้นทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้ผู้แสดงมัดอีกเช่นเคย ต่อมาเราจะใส่ห้อยข้างจะพับ1ทบหรือไม่พับเลยก็ได้ มัดไว้ด้านข้างนะครับ จากนั้นให้ผู้แสดงเนี่ยดึงสนับเพลาให้พอดีกับตัวเอง จะใส่ยาวจะใส่สั้นก็แล้วแต่ ฉีกหาง เอาสนับเพลาทับ เอาผ้าดิบทับนะครับ จัดความเรียบร้อย แล้วก็มัดเชือก นะครับ ให้ผู้แสดงต้องช่วยกันนะครับ จากนั้นก็คลี่ผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าห่อแล้วมันจะเจ็บเอว เพื่อความสบายใจก็เย็บกึ่งไปซะเลยนะครับ ห้อยหน้าห้อยข้าง เย็บห้อยข้าง3จีบ แล้วก็สนับเพลา หางถ้ากลัวหลุดก็เย็บกลึงไปเลยนะครับ การใช้ได้เยอะไม่ทำให้โลกร้อนนะครับ ใช้ได้เพื่อความแน่นหนา EP 2 นะครับ ก็จะมาสอนการเย็บเสื้ออันดับแรกก็ให้ใส่เสื้อจากด้านหลัง เคลียร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ยัดอกหาอะไรมายัดอกก็ได้ นะครับ จากนั้นก็ดูเสื้อให้เรียบนะครับ กะระยะเสื้อให้พอดีกับสรีระ อย่าแน่นมากเกินไปหรือหลวมมากเกินไปนะครับ ลักษณะการเย็บจะเย็บแบบลักลอยนะครับ เย็บเป็นลักษณะวงกลมจะไม่เย็บไขว้เป็นฟันปลานะครับ จะใช้ลักษณะการเย็บแบบสันเกลียวนะครับ ผู้แสดงจะช่วยจับจะช่วยเก็บสรีระของตัวเองนะครับ ดูอย่าให้เสื้อแน่นจนเกินไป พยายามดึงเสื้อให้เรียบและตึงตลอดเวลา เพราะว่าผ้าหนุมานเนี่ยค่อนข้างเรียบ หรือว่าผ้าลายลิงเนี่ยจะเรียบ เพราะฉะนั้นผู้แต่งเนี่ยจะต้องกะระยะให้เสื้อเรียบตึงพอดีนะครับ กึงชายเสื้อนะครับ เพื่อความแน่นหนา นะครับ กึงชายเสื้อให้เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่รัดเอวพับหางเสื้อข้างหลังเข้า แล้วก็จับรัดเอวมาด้านหน้าไขว้เป็นตัว V ลงนะครับ ไขว้เป็นตัว V ลงมัดเชือก มัดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้ได้เกี่ยวกับรัดเอวฝั่งขวา เกี่ยวกับเสื้อตรงกลาง แล้วก็เย็บรัดเอวให้เข้ารูปนะครับ ไม่แน่นจนเกินไป เดี๋ยวจะเกิดพุง กึ่งด้านล่าง นะครับ เพื่อไม่ให้รัดเอวมันเลิกขึ้นไป จากนั้นก็ใส่ห้อยหน้า จะมัดทางด้านข้างนะครับ เพื่อให้เวลาก้มเนี่ย ปมมันจะไม่เห็น ต่อมาก็ใส่เข็มขัดนะครับ ให้ผู้แสดงจับเข็มขัดเราก็อ้อมไปใส่ข้างหลัง เพื่อความแน่นหนาก็เย็บไปเลยรัดเอวเข็มขัดแล้วก็ใส่ห้อยหน้า จากนั้นเราก็จะมากึงก้นนะครับ ครูจะกึง3จุดนะครับ จุดที่1คือจุดตรงกลาง ปิดก้นรัดเอวหาง พยกนะครับ แล้วก็จุดที่2จะเป็นขอบนะครับ ก็คือพยกรัดเอวปิดก้นนะครับ เพื่อความแน่นหนาเย็บไปเถอะผู้รำอ่ะเขาจะได้ผู้แสดงอ่ะเขาจะได้รำอย่างสบายใจ เราเป็นผู้แต่งเราก็แต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่งให้มันแน่นหนา นะครับ จากนั้นก็มาดูระยะการกึงหัวเข็มขัดนะครับ กึงเพื่อไม่ให้เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวา เพราะว่าเวลาแสดงเนี่ยผู้แสดงเขาไม่เห็นหรอก จากนั้นก็มากึงห้อยหน้าเผื่อมีการหกเขมรตีลังกา ห้อยหน้าจะได้ไม่พับซ้ายพับขวา EP ที่3นะครับ ต่อมาเราก็เย็บแขนนะครับ ลักษณะการเย็บแขนเราก็จะดูให้แขนนะครับ พับชายเสื้อแขนให้พอดีกับแขนไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปนะครับ ให้ระวังตรงเรื่องของข้อศอกกับใต้รักแร้นะครับ อย่าให้แน่นจนเกินไป สิ่งที่แน่นคือตรงข้อมือนะครับ เพราะว่าข้อมือเนี่ยต้องแน่นและเวลาเย็บเสื้อลิงเนี่ยจะต้องดูขอบชายเสื้อ ข้อแขนกับต้นแขนพยายามให้ลายมันตรงกันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันครับ เริ่มจากการเย็บใต้รักแร้ค่อยๆพับนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ พับผ้าลายดิ้นให้ออกด้านนอกนะครับ เพราะว่าถ้าดิ้นพับเข้าแขนด้านในเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเนื้อผู้แสดงแล้วจะทำให้เจ็บได้ระหว่างขณะแสดงนะครับ ผ่อนตรงช่วงศอกนะครับ อย่าให้แน่น ให้แน่นได้คือตรงข้อมือนะครับ ก็ทำการเย็บเก็บให้เรียบร้อย จากนั้นให้ผู้แสดงกางแขนนะครับ แล้วก็เกี่ยวตรงชายเสื้อด้านบนเพื่อเย็บตรงอก อันนี้ก็จะช่วยให้เสื้อเนี่ยเรียบตึงขึ้นมาด้วย ต่อมาเราก็จะใส่เป็นกองคอนะครับ อ้อมกองคอมาด้านหน้า เย็บไปเลยเพื่อความสบายใจนะครับ อีตัวแปะๆมันก็ใช้ได้ เย็บไปด้วยเพื่อความสบายใจนะครับ จะได้ไม่หลุดไม่หยดไม่หย่อนนะครับ ต่อมาก็ ทำอะไร ใส่สร้อยนะคะ ใส่สร้อยหรือว่าทับทรวงก็ดูให้มันเรียบร้อย ครูจะใส่อ้อมใส่สร้อยมาใต้กองคอเพื่อมันจะได้ไม่เห็นรอยปมเนาะ ต่อมาก็ใส่สังวาลตามจารีตก็ให้ผู้ใหญ่ใส่ให้นะคะ ก่อนใส่เราก็จะทำการไหว้สาธุกันก่อน เอาด้านยาวมาหาตัวเอง เอาด้านสั้นไปหาผู้ใส่นะครับ เวลาใส่ แล้วดึงตาบทิศมาไว้ด้านข้างตรงช่วงรัสเอวนะครับ จากนั้นก็ทำการกลึงตรงข้างทับทรวงนะครับ ให้สายไขว้ด้านบนนะครับ กลึงทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะครับ กลึงกับเสื้อเย็บไว้ด้านในนะครับ ทีนี้ลักษณะตัวลิงเนี่ยเขาจะมีความถกเขมรตีลังกาเยอะ ครูก็จะใช้การเย็บสังวานทางด้านหน้าอีก แต่จะไม่เย็บแน่นนะครับ เย็บห่างๆนิดนึง เพื่อให้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ครูก็จะเย็บเพื่อให้ เวลาหกเขมรตีลังกาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปพันเกี่ยวหัวเกี่ยวแขนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็สบายใจกับผู้แสดงไปอีกเปลาะหนึ่ง ต่อมาก็ใส่ข้อเท้าการแต่งกายหรือว่าเทคนิคนะครับ เป็น ลักษณะการแต่งตามเฉพาะบุคคล ใครถนัดแบบไหน ใครชอบแบบไหนก็แต่งได้เลยศิลปะนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราเป็นผู้สร้างแต่สิ่งที่เราจะต้องรักษาหรือทำตามก็คือ เมื่อแต่งเสร็จแล้วองค์ประกอบจะต้องครบลักษณะจะต้องถูกต้องเท่านั้นเอง ไม่อยู่ผิดที่ผิดทาง ลักษณะการแต่งเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่โครงสร้างออกมาต้องเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ใครจะใส่อะไรก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นความถนัดของครูเท่านั้น